สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็พามาอัปเดตต้นผักสลัดของเรานะคะ ที่เราได้เมล็ดมาจากแอปส้มนะคะซองละ 10 บาทนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะคะ หรือว่าช่วงอายุ 35 วันนะคะคุณผู้ชมวันนี้โบพาคุณผู้ชมมาดูในช่วงของตอนนี้ตอนบ่าย 2นะคะ เวลาในช่วงบ่าย 2นะคะ ก็คือปลูก ไม่มีโรงเรือนนะคะ ก็คือแดด 100% เลยนะคะ ในช่วงอุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 30 นะคะคุณผู้ชม30 32 33 องศานะคะ แต่ว่าช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้าก็ อากาศหนาวอยู่นะคะคุณผู้ชม ก็ตอนเย็นก็น่าจะประมาณ 20 นะคะคุณผู้ชม ก็อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะอุ่นขึ้นแล้วแหละนะคะ ก็ไม่ได้แบบหนาวมากอะไรจนเกินไปนะคะ แต่ว่าช่วงกลางวันก็อาจจะ ร้อนบ้างนะคะคุณผู้ชม วันนี้โบก็เลยจะพามาดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็มักจะมีปัญหานะคะ แล้วก็เกรงว่าผักจะเป็นโรค อะไรต่างๆนะคะ ที่จริงที่เราเจอมันอาจจะไม่ใช่โรคก็ได้ มันอาจจะเป็นเพราะความร้อนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะว่ามันเป็นยังไง นี่มันแบบนี้นะคะ เป็นใบลวกแบบนี้นะคะคุณผู้ชม มันเกิดจากสภาพอากาศเนาะ มันเกิดจากว่ามันแดดร้อนนั่นแหละนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ มันทำให้ผักสลดลงมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้มันก็สลดนะคะ มันก็ไม่สดชื่นเนาะ แล้วมันก็จะ เหี่ยวลงมาแบบนี้ แล้วมันก็มาแปะที่ฝากล่องนะคะ ซึ่งฝากล่องมันก็อาจจะร้อนนะคะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็คือยิ่งไม่ได้เลยนะคะ อันนี้แค่ว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ตอนกลางวันมันก็มีแดดค่อนข้างที่จะแรงนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม พอมันเป็นแบบนี้เหี่ยวปุ๊บนะคะ อันนี้ไม่สามารถที่จะสดชื่นขึ้นได้แล้วนะคะ พอผ่านไปนะคะ มันก็จะใบแห้งกรอบนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือถ้าเราไม่มีโรงเรือนมันก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่โรคนะคะ ไม่ใช่แบบ โรคลามใบจุดนะคะ หรือว่ารากเน่าหรือว่าปุ๋ยไม่พอหรือว่าอะไรยังไงนะคะ อันนี้เป็นเพราะความร้อนเท่านั้นเฉยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเยอะเลยนะคะ ของโบนะคือเป็นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าตัวต้นกล้าเนี่ยเราเลี้ยงไว้ในโรงเรือนเนาะ ทีนี้พอเราย้ายมาปลูกนะเราย้ายมาปลูกกลางแจ้งเนาะ เนื่องจากว่าโบเนี่ย จะรื้อโรงเรือนเก่านะคะ ก็เลยได้ย้ายออกมาใส่โรงเรือน ข้างนอกนะคะคุณผู้ชม อันนี้ที่โบใส่ก็คือเป็นใส่ปุ๋ยอัตราส่วน3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าโบมาสังเกตของฝรั่งเศสเอนไดรนะคะ หรือว่าเอนไดรผักสลัดเอนไดรของเรานะคะ มันจะมีใบเหลืองๆแบบนี้นะคะ โบคิดว่าอันนี้ส่วนตัวนะคะ โบคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะต้องให้ปุ๋ยเพิ่มนะคะคุณผู้ชม เหมือนว่าจะปุ๋ยไม่พออาจจะต้องใช้5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรเนาะ เพราะว่าพวกผักสลัดอื่นๆเนี่ยโบก็ใส่3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะคุณผู้ชม มันมี สังเกตว่ามีใบเหลืองนะคะ ใบล่างๆเหลืองแบบนี้เนาะ นี่ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าปุ๋ยไม่พอนะคะคุณผู้ชมก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้เนาะ มาดูในส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็น กรีนโบนะคะคุณผู้ชมอันนี้สดชื่นดีนะคะคุณผู้ชมก็จะมีใบเรียวๆเนาะคล้ายๆคอสนะคะคุณผู้ชมคล้ายๆบิ๊กคอสกรีนคอสนั่นแหละนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นใบเรียวมากกว่านะคะแล้วก็เป็นแฉกๆออกเหมือนดาวนะคะคุณผู้ชมถ้าเป็นคอสอะคอสก็จะใบกลมๆกว่านะคะใบออกใบใหญ่กว่าไม่เรียวแบบนี้นะคะคล้ายๆกันนะคะคุณผู้ชมเวลาซื้อเมล็ดมาก็ดูดีๆนะคะว่าตัวนี้เป็นกรีนโบหรือว่าเป็นคอสนะคะก็ลักษณะคล้ายๆกันรสชาติก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละนะคะคุณผู้ชมแค่ว่า ประเภทนะคะชื่อเรียกนะคะหรือว่าสายพันธุ์ต่างกันนั่นเองนะคะ ดูฝั่งทางนี้ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราปลูกในที่ที่มีโรงเรือนหรือว่าปลูกใน ที่ มีแสลนพรางแสงน่าจะพุ่งนะคะต้นมันก็จะพุ่งกว่านี้นะคะคุณผู้ชม ตัวนี้มินิคอสนะคะโบไม่ได้ รอบนี้ไม่ได้เว้นว่างนะคะการไม่ได้ลดปุ๋ยให้นะคะก็คือใส่3 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรมาเลยก็คือสุ่มเสี่ยงนะคะสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นยอดไหมนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้ยังไม่เกิดเนาะก็แสดงว่า ยังพอดีอยู่นะคะณรอบนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น Butterhead นะคะ Butterhead Big Bloom เนาะ ใบก็ออกใหญ่ๆกว้างๆนะคะแต่ว่า ดูแล้ว น่าจะอร่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าใบมันบางๆเนาะตัวนี้เนี่ยใบมันบางๆนะคะไม่หนาเหมือนพวก คอสนะคะไม่หนาเหมือนพวกคอสอะไรแบบนี้พวกนี้เนี่ยจะบางเนาะ red พวกตระกูล red เนี่ยจะบางแล้วก็ตัวนี้เป็น Green Butterhead นะคะก็คือเหมือนกันอันนี้ แค่ red กับ green แค่นั้นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพามาดูน้ำในกล่องบ้างเป็นยังไงนะคะ นี่ น้ำในกล่องนะคะเนื่องจากว่าที่โบพูดไปครั้งก่อนนะว่าที่บ้านโบนะคือใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะ เวลาผสมปุ๋ยเนี่ยไม่ว่าจะให้ B แล้วไม่ว่าจะให้ A นะคะแล้วก็เว้นไว้สัก30 นาทีหรือ15 นาทีแล้วค่อยมาเติม B นะคะเว้นหรือไม่เว้นนะคะก็เป็นฝ้าเหมือนกันแบบนี้นะคะซึ่งตรงนี้โบก็ ไม่ได้เอามาเป็นสาระอะไรมากมายนะคะในการปลูกผักก็คือมันจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยโบก็ปลูกผักได้ปกตินะคะอันนี้สำหรับที่สวนของโบเองเนาะไม่ได้แบบ ผักก็โตปกตินะคะแต่ว่าในบางกรณีบางสวนนะคะถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนาะก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรผักดูดซึมธาตุอาหารได้ไม่ดีเนื่องจากว่า ตัว เขาเรียกอะไรฝ้านะคะตัวที่เป็น แผ่นฟิล์มบนผิวน้ำมันไปเกาะรากนะคะคุณผู้ชม ก็อาจจะดูดซึมธาตุอาหารได้ไม่ค่อยดีแค่นั้นนะคะ สำหรับ ทั่วๆไปนะคะคุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ น้ำลดลงอยู่นะคะแต่ว่า ฟองน้ำก็ยังเปียกชุ่มดีอยู่นะคะแล้วก็รากอากาศก็กำลังออกมานะคะคุณผู้ชมนี่ เห็นหรือเปล่านี่ รากอากาศกำลังออกมาแล้วน้ำของเราก็กำลังลดลงพอดีนะคะคุณผู้ชม ก็คือจะไม่มีการเติมน้ำหรือว่าเติมปุ๋ยเพิ่มนะคะ นี่รากอากาศก็ออกมากับพอดีพอดีกันกับ น้ำในกล่องรถนะคะที่โบเติมให้ ตอนลงเอาลงปลูกเมื่อสัปดาห์ก่อนก็คือโบให้น้ำแตะที่ก้นถ้วยหรือว่าก้นฟองน้ำเลยนะคะ พอเขาอยู่กลางแจ้งแบบนี้เนาะพืชมันก็ต้องการน้ำนะคะแล้วก็ ดูดซึมธาตุอาหารดูดซึมน้ำขึ้นมานะคะน้ำมันก็ลดลงลดลงนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าแบบช่วงหน้าร้อนฤดูร้อนเลยจริงๆเนี่ยก็อาจจะ ในระหว่างนี้ก็อาจจะต้องมีการเติมน้ำเติมปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะมันขึ้นไม่เยอะนะคะคุณผู้ชม ผักดูดธาตุดูดน้ำขึ้นไม่เยอะนะคะมันก็เลยไม่พอดีกันนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องมีการเติมนะคะ อันนี้ ก็ดี นี่เหมือนกันเลยนะคะน้ำลดแต่ว่า ฟองน้ำยังชุ่มอยู่แล้วก็รากอากาศก็ออกมาพอดีนะคะไม่ต้องมีการตักน้ำออกหรือว่าเพิ่มน้ำเข้าไปนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือโบลุ้นอยู่อย่างเดียวเนี่ยว่าอันนี้มันจะพุ่มใหญ่ได้ขนาดไหนนะคะในส่วนตัวโบเองนะถ้าปลูกในโรงเรือนเนาะมันความพุ่งความเป็นพุ่มนะคะมันจะสวยแล้วก็จะทรงพุ่มได้ใหญ่มากกว่าที่เราปลูกกลางแจ้งนะคะถ้าเราปลูกกลางแจ้งนี่ ก็เป็นพุ่มเป็นต้นเป็นพุ่มสวยอยู่แต่ว่ามันก็อาจจะความสูงความพุ่มความพุ่งของต้นมันก็อาจจะไม่เท่าที่เราปลูกในโรงเรือนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเท่าที่เรารู้เนาะพวกผักสลัดนี่ก็เป็นผัก ที่เขา ปลูก นิยมปลูกกันอยู่ในเมืองหนาวนะคะคุณผู้ชม เราเนี่ยก็คือ เป็น พื้นที่อากาศร้อนร้อนจริงๆอย่างเงี้ยเราเอามาปลูกนะคะเราก็เลยต้องเลียนแบบก็คือต้องปลูกอยู่ในโรงเรือนนะคะคุณผู้ชมมันถึงจะ สวยได้เหมือนเขาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้ามันแดดเยอะมากๆอย่างนี้บางทีมันก็เป็นเกี่ยวข้องกันกับเรื่องของรสชาติด้วยนะคะคุณผู้ชมถ้าแดดไปอย่างนี้ใบผักมันแห้งนะคะใบผักมันแห้งมันไม่ค่อยมีความชื้นมันกระด้างอะไรแบบนี้มันก็ความฉ่ำของน้ำมันก็จะไม่อร่อยเท่าที่เราปลูกในโรงเรือนอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นต้นผักสลัดในช่วงอายุ 35 วันหรือว่าสัปดาห์ที่ 5 นะคะคุณผู้ชม ก็มีทั้งตัวที่ ไม่ทันเพื่อนนะคะ แล้วก็ตัวที่พร้อมเพื่อนนะคะ แต่ว่าตัวที่น่ากินที่สุดนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็น กรีนโบนะคะคุณผู้ชม รากกำลังสวยเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกว่า สัปดาห์หน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงเราจะเก็บได้เลยหรือเปล่า หรือว่าจะรอให้เป็น 6 สัปดาห์เราถึงจะเก็บนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ